สวัสดีครับตอนนี้ช่วงเดี๋ยวโปรก็กลับมาดูเกมแชร์สเต็กเกมตัวเดี๋ยวผมชอบเล่นนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการเล่นตัวพี่โตเวอร์ชัน2กันแล้วนะครับ นะครับถ้าใครยังไม่เคยดูนะครับว่าผมสร้างยังไงไปดูที่ไลฟ์สดได้นะครับคือผมแอบสร้างนะครับนะใครทำไลฟ์สดตอนนั้นคือแบบ นะครับนะมันเป็นเหมือนความลับแต่ที่จริงมันก็มีให้ดูแหละมันไม่ได้ความลับหรอกนะครับนะ นะครับนะซึ่งวันนี้เราจะไปเล่นพี่โตนะครับนะกับสมุนอาซีมาซามาต้นตะนะครับหรือว่าไอ้ข่อยขี้เมาที่โดนจับ <laughs> แพ้ศึกนะครับกับพี่โตนะครับนะแล้วโดนพี่โตจับไปเป็นเฉลยนะครับแล้วก็ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับเป็น <laughs> ในข่อยร่างพี่โตนะครับนะเป็นแบบว่าหน่วยจับเชือกนะครับ <laughs> ไปดูได้นะคลิปพี่โตอ่ะทำไมมันถึงโดนจับไปนะครับนะไปดูได้นะคลิปพี่โตคลิปแรกนะครับ <laughs> V1 นะฮะแต่นี้มาถึง V2 นะครับจะมีผ้าคลุมนะครับนะซึ่งเฟี้ยวมากเอาละนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับนะ เอาละครับพี่โตบอกมาแล้ว เอาสีมาสามาต้นตะโอ้โหพี่โตมีการสเต็ปเต้นแบกแดนเท้าไฟนะครับนะนี่เอาสีมาสามาต้นตะโอ้โหมี skill จับให้อยู่นิ่ง โอ้โหเละเละใครจะสู้มึงเนี่ยใครจะสู้มึงใครจะสู้มึงไอ้โตใครจะสู้มึงใครจะสู้มึงกูงงเลยโดยพวกนี้เนี่ยไอ้พวกเราจับช้างไปแดกเร็วโอ้โหดีนะครับนะพวกนี้คือหน้าที่ทำให้หัวหน้ามันนะครับนะช่วยหัวหน้ามันจับนะครับนะซึ่งพวกมันทำได้แค่นี้นะพวกนี้นะครับ <laughs> ไอ้ข่อยขี้เหล้านะครับโดนจับมา <laughs> เป็นเฉลยนะครับ เอาละครับต่อมานะครับไอ้ข่อยที่เป็นเฉลยนะครับหรือว่าลูกน้องของพี่โตไปแล้วเนี่ยเหมือนโดนแบบว่าฝังจิตวิญญาณให้เชื่อถึงพลังพี่โตอาซีมาซามาตนตะเจอกับไอ้ข่อยร่างขี้เมานะครับเฮ้ยมึงดูไอ้พวกนั้นดิแต่งตัวตลกแต่มันเหมือนเรามากเลยนะเฮ้ยนี่บอกโอ้สีมาซาโอ้โหโดนไปแล้วเฮ้ยระวังมันโยนเชือก มันจับร่างกูไปตุ๋ยแล้วโอ้โห แกนี่แน่รู้จักขี้เมาเปล่านะครับนั่นตอนนี้คือกองทัพระหว่าง <laughs> เฉลยศึกพี่โตนะครับกับ <laughs> คำ กับพวกไอ้ไข่นะครับแกงขี้เมานะครับเอาแม่งนี่มึงจับได้แต่เชือกอะไรเพราะมึงไม่เก่งหรอกกูรู้ อัดมันพวกเราโอ้โหนี่คือศึกสงครามระหว่างสุดยอดของสุดยอดพวกข่อยนะครับนะพวกข่อยตัวเตี้ยนะครับ พวกเราก็เคยเป็นเหมือนแกนะแต่ตอนนี้เราเชื่อในพลังพี่โตไปแล้วโอ้โหนะครับนะเชื่อในพลังพี่โตมีด้วยเหรอวะตอนนี้นะครับรู้สึกว่าไอ้พวกเราถอยทัพเฮ้ยแกงขี้เมาถอยทัพทุกคนรู้สึกว่าจะไม่ไหวแล้วไอ้พวกนี้มันบ้าไอ้พวกนี้มันบ้าโอ้โหนะครับนี่ โดนเรียบร้อยนะครับดูทรงว่า แก๊งขี้เมาของไอ้ข่อยนะครับจะแพ้นะครับนะ <laughs> พวกเราน่าจะไม่รอดดูพวกมันจับเราสิ มึงจะดึงกูไปไหนของมึงนะมึงดึงกูเลยเอ้า นะครับตายนะครับนะแพ้นะครับนะ เอาละครับต่อมาเจอไอ้ปื๊ดไอ้ปื๊ดเป็นผู้นำไททันอุ้ยไอ้ปื๊ดบอกงงตัวอะไรวะโอ้โหโดนมึงโดนเป็นไงล่ะนี่มันเป็นการหยุด slow เว้ยหยุด slow เพื่อจะอัดแบบนินจานะครับนะ อ้าวไอ้ปื้ดตัวดำไอ้ปื้ดตัวดำไอ้ตัวบอกอู้แม่งโอ้ยจัดลูกน้องกูมากูสัตว์คัดเกณฑ์มานะเนี่ยลูกน้องกูตายหมดเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่โดน combo โดน combo เรียบร้อยนะครับนะแป๊บเดียวนะครับนะพี่โตกูจัดหมดเลยโคตรโหด อาซีมาซามาตอนตอนนี่หมัดไปดีนะครับพี่โตบอก ตายนะครับไอ้เปิด เอาละต้องเจอกับ2พลังสวรรค์กับนรกนะครับปอบผีฟ้ากับซุปเปอร์ชาวนาดูซิจะร่วมมือกันสู้กับพี่โตได้หรือเปล่าพี่โตบอกสีมาเสมาตันแต่พี่โตจะไปจัดมึงก่อนเอาละโอ้โหดูตีนไฟนะครับนะรู้จักสเต็ปเบรกแดนไหมไม่รู้เว้ยโอ้โหโดนไปแล้ว โอ้โหตายแบบทั้งยืนเลยนะครับนะ <laughs> ปอบผีฟ้ากูตายแบบทั้งยืนเลยแม่งเอ้ยนะครับนะโอ้โหดูดิไอ้พวกนี้ยังไม่ได้แทบยังไม่ได้โดนเชือกเลยนะครับมันเร็วมากเลยอ่ะพี่โตนะครับนี่แหละคือความโหดของพี่โตนะครับนะ เอาละงั้นเจอกับไททันเอเรนไททันหญิงไททันเกราะนะครับนะดูช่วยกันแล้วโอ้โห กูว่ามึงตายอีกรอบหนึ่งแน่นอนแล้วนี่โอ้โหพวกไททันนะครับไปโจมตีสมุนนะครับไอ้พวกเราโดนโจมตีจากไททันแล้วพี่โตอยู่ไหนพี่ช่วยผมทีพี่โอ้โหพี่โตกำลังไปจัดการกับไททันเกาะอยู่นะครับพวกไททันเกาะไททันเอเรนอยู่นี่ตอนนี้นะครับพี่โตกำลังจะกลับไปช่วยทีมแล้วนะครับนะนี่เราก็มาสวนไอ้พวกเอเรนต่อนะครับ ราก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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหด้วย ไอ้นี่กระโดดมาโดนทิ่มนะครับเนาะโอ้โห นี่เอาละเหลือแต่แกคนเดียวรู้สึกที่รอดใช่ครับพี่ผมคนเดียวที่รอดในกลุ่มของพี่ เอาละครับนี่จะเป็นกองทัพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับลุมตีพี่โตนะครับกับ สมุนของมันตัวเดียวนะครับที่ยังเหลือรอดจากชุดไททันตะกี้มาดูกันว่าจะเป็นยังไง โอ้โหพี่โตนะครับไล่เตะทุกตัว เอาแล้วเฮ้ยพี่โตผมจะตายแล้วนะพี่ พี่ทิ้งผมเอาไว้อย่างนี้ได้ไงไม่นะไม่มึงตายแน่มึงตายกูบอกเลยพี่โตบอกโอ้ยแกอยู่ไหนวะโอ้โหพี่โตไม่สนใจลูกน้องเลยนะครับนะพี่โตไปเก็บตัวอื่นนี่โอ้โหพี่โตเข้ามาแล้วนะครับเข้ามาช่วยเฮ้ยแกอยู่ไหนวะเฮ้ย ไอ้คอยโตเอ้ยอยู่ไหนวะไอ้หนูโอ้โหนะครับกูตายแล้วไอ้สัตว์ไม่ต้องมาช่วยกูแล้วกูขึ้นสวรรค์แล้วปล่อยให้กูเถอะปล่อยให้กูไปเต้นจำบะอยู่บนสวรรค์จะดีกว่านี่ดูดิโอ้โหดูนะครับนะโคตรชอบเลยว่ะนะครับนะผมใช้หนามเพื่อที่จะทำให้ หยุดการเดินนะครับเพื่อจะให้พี่โตเต้นได้อย่างสนุกสนานนะครับนะนี่ก็พูดไปเรื่อยนะครับ <laughs> ไม่ค่อย อ่ะดูดิ เอาละครับตัดภาพมานะครับนะผ่านไป30วินะครับนะสภาพโอ้โห กองกระดูกตายเพียบนะครับนะดูดิพี่โตบอก ฉันเอาสีมาสมอต้นต่ออยู่แล้วนี่อยู่ไหนวะตัวพี่โตนะครับโดนศพทับ ตุ้ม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 ต่อยมันพี่โตต่อยมันต่อยมันผมรู้พี่ทำได้โอ้ฉันทำได้อยู่แล้วฉันรู้นะครับนะดูดิวุ้มฮึบต่อยมันพี่ ตู้มแล้วครับนะมันต่อยยากต่อยเย็นจังเลยวะมันเป็นเพราะว่ามันกระตุกนี่แหละเดี๋ยวกูจะไปอัปเกรดคอมละนะครับนี่เนี่ยต่อยไปดิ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 เรียบร้อยนะครับนะหมดแล้ว แป๊บเดียวนะครับ เอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับหนุมานหนุมานบอกเฮ้อก็แค่ตัวกระจอกนี่ที่เต้นจ้ำบ๊ะขนาดแหละโอ้โหหนุมานบอกเลยว่าเก่งมากนะครับพี่โตอู้ชนไปแล้วนะครับดอกหนึ่งชนอีกทีสองดอกตุ้ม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 เป็นไงใครชนะ หนุมานแพ้พี่โตว่ะ อู้แต่พี่โตก็เจ็บไหมเนี่ยนะครับนะน่าจะเจ็บอยู่นะครับขอดูใหม่ได้ไหมอยากดูเลือด เอาล่ะเรามาดูเลือดกันนะครับโอ้โหมาแล้วหนุมานบอกแค่จับฉันให้ได้สิ โอ้โหมาแล้วเว้ย อุ้ย นะครับคอมโบเดียวนะครับตุ่มตายเรียบร้อยตายทั้งสองนะครับนะ โอ้โหแต่พี่โตก็เลือดเหลือครึ่งเหมือนกันนะโดนหนุมานไปเนี่ย เอาละครับงั้นคุด3ตัวไปเลยพุ่งมาแล้วอาดิเกเดอร์ตื่นได้เด้อโอ้โหโดนนะครับทุดคุดโดนให้จับนิ่งนะครับนะโดนงั้นโดนคอมโบแล้วแหละนะครับนะพี่โตนี่เจ๋งอย่างหนึ่งนะครับก็คือพี่โตนี่พุ่งเร็วนะครับพอพุ่งเร็วเสร็จปุ๊บยังสามารถจับตัวศัตรูให้ตัวศัตรูอยู่นิ่งๆได้ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับนะเนี่ยความเจ๋งของพี่โต แล้วต่อมาอาชัดชาติบอกฉันจะยืนเฉยๆโอ๊ย ตายมันยังว่าตายโคตรเร็วอะไรอ่ะ เอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับขุนช้างเฮ้ยไม่ใช่นนทกนะครับนะนนทกบอก มาเจอกับฉันสิ เกือบแล้วมาแล้วครับโอ้โหต่อยดอก โดนจิ้มตรงจุดสำคัญด้วยขุนช้างบอกเจ็บจริงๆโอ้โหเอ้า ขุนช้างชนะนี่หว่า เอ้า ทำไมยังใช้ได้อยู่วะมึงตายแล้วไม่ใช่เหรอพี่โตนะครับพี่โตแพ้นนทกอ่ะนะครับนะ ขอใหม่ดิตุ่มใครชนะนะครับบูเฮ้ยขุนช้างยิงเร็วกว่าเหรอโอ้โหนะครับนะดอกเดียวนะครับตายนะครับพี่โตกูเลิกอาสีมาสามาต้นตาเลยไหมล่ะ อ่ะงั้นลองพี่โตกับพี่โตเจอกันจะเป็นยังไงนะครับแต่คราวนี้เป็นพี่โตหมวกฟ้านะครับกับหมวกแดงดูซิเจอกัน original กับร่างก๊อปนะครับพุ่งไปแล้วโอ้โหใครชนะนะครับอุ้ยร่างก๊อปชนะเหรอนะครับนี่โอ้โหโดนจับแข่งทั้งคู่นะครับนะโคตรเจ๋ง เอาละครับต่อมาพี่โตนะครับอาซีมาสามาต้นต่อจะต้องมาสอน step break dance ให้กับซูเปอร์ฮีโร่ซูเปอร์ฮีโร่จะต้องไปจัดงานปาร์ตี้นะครับนะ พี่โตเลยต้องจัดให้สักหน่อยสอนให้สักหน่อยนะครับเอาละพี่โตจัดการมันลุย มาแล้วมาแล้วกับกัปตันมาเวลพุ่งไม่ได้เหมือนกันนะครับจังหวะนี้แต่กัปตันมาเวลช้ากว่านะครับพุ่งไปชนโอ้โหไปแล้วไปแล้วบัวแล้วตุ้ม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 จัดการมาไอรอนแมนนะฮักอยู่ไหนจัดการให้หมดตุ้ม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 พี่โตกูอยู่ไหนวะพี่โตกูอยู่ไหนวะโอ้เอาดิเอาดิพี่โตนี่เตะไฟเตะไฟฮอกอายเหรอมึงมาให้หมดเลยนี่อพอลโลอะไรนี่นี่นี่ เอาดิเอาดิเฮ้ยลืมไปนะครับฮักมันเป็นอมตะนี่หว่ามันสู้ได้ไหมเนี่ยนี่ชนไปดิเฮ้อเฮ้อมีกรีดร้องกันเหรอแกนี่โอ้โหแอนแมนนะครับตายหมดสภาพแต่ตอนนี้พี่โตกูอยู่ไหนพี่โตกูอยู่ไหนฮัลโหล Good morning teacher how are you today อยู่ไหนอ้าวพี่โตกูหายไปไหนอ๋อตอนนี้พี่โตติดบั๊กนะครับนะอยู่ใต้ดินนะครับขึ้นมานี่เอาละตอนนี้พี่โตโอ้โหผุดขึ้นมาแล้วนะครับโอ้โหเอาไว้นี่ชนไปดิโอ้โหนี่คือศึกขนองนาที่เด็ดเดือดที่สุดนะครับนะซึ่งใครชนะวะบัวพี่โตตายเหรอ ตายเฉยนะครับพี่โตแพ้เฉยแพ้เดอะฮักนะครับนะเพราะว่าเดอะฮักเป็น ตัวละครที่อันตรายมาก อู้ตอนนี้ครับพี่โตนะครับรถหุ่นนะครับโคตรเฟี้ยวเอาละงั้นมึงต้องเจอกับนารูโตะกูแล้วแร่จัดการมันนารูโตะ We are fight โอ้โหจัดไปแล้วนะครับตอนนี้พี่โตยังไม่รู้ตัวเลยครับว่านารูโตะวาร์ปไปด้านหลังแล้วนะครับพี่โตบอกฉันจับสัมผัสได้อาซีมาซามาโตนตตีโอ้โหตบไปดินารูโตะถึงกับงงแดกนะครับนะแยกร่างกันแทบไม่ทันเลยทีเดียวนะครับนี่เอาดิเอาดิพี่โตจับกูให้ทันโอ้โหดูกงจักรครับกงจักรก็ไม่ได้แล้วกูบอกเลยจังหวะนี้นะครับเฮ้ยไม่ใช่กงจักรนี่ฮะเขาเรียกว่าอะไรวะนะผมลืมแล้วไอ้กระสุนวงจักรปะเอ้ยไม่รู้อะแม่งกูลืมอีกแล้วนี่ไปดิโอ้โหเรียบร้อยนะครับนารูโตะถึงกับซีแง่แก่นะครับนะแต่พี่โตโกรธนะพี่โตเจ็บนะเกือบตายนะตะกี้เอาดีนะครับ งั้นแกต้องเจอกับโจทาโร่แล้วนะจัดการมันสตาร์แพทินัมโอ้โหสตาร์แพทินัมยังไงนะครับดีเฮอ่ะโดนโอ้โหสตาร์แพทินัมทำอะไรไม่ได้เลยนะครับนะโดนหนามล็อกไว้ด้วยนะครับแล้วก็โดนพี่โตตบตายเลย สู้เขาทาเคชิโอ้โหคราวนี้ทาเคชิเอาปิกาจูมานะครับก๊อปปี้ปิกาจูมาดูซิปิกาจูจะเป็นยังไงนะครับถ้าโดนก๊อปปี้มาสายฟ้าจะเป็นยังไงผมว่ามันต้องบึกบาราฮัมแน่นอนตุ้ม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  พี่โตบอกไม่เป็นไรหรอก ว่าสิอาซีมาซามาตันตะยิงมันมาตันตะยิงมามามา พี่กระจูบอกกูทำอะไรไม่ได้เลยสัตว์สายฟ้าไม่ได้ช่วยอะไรเลยแม่งเอ้ยยิ่งทำให้มันบ้าคลั่งกว่าเดิมนะครับพี่โต เอาละครับครั้งนี้จบกันไปที่การต่อสู้กับไลท์นะครับนะหรือว่าผู้ถือสมุด Death Note สมุดจดแห่งความตายนะครับนะซึ่งไลท์ก็บอกจะคิดว่าฉันไม่รู้ชื่อจริงแกนะไอ้โต
อาซีมาซามาตันตะอิโนวะคุมาคอนตะ
แกคิดว่าความตายตลกงั้นเหรอแกเตรียมตัวตายได้เลยฮึบจิวเขียนอาดิคาโดไมลอสโอ้โห แม่งจดไม่ทันนะครับนะกำลังจะพิมพ์ชื่อนะครับอุ้ยแต่ท่านี้แม่งแปลกดีว่ะ เหมือนไลค์กูขี่พี่โตอยู่เลยนะครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะนะครับนะพี่ไลท์บอกฉันจะจดชื่อแกแล้วนะริคาโด ไมสะกดยังไงวะไมลอสโอเคนี่โอ้กูจดไม่ทันอีกแล้วโดนพี่โตอัดอยู่ดีนะครับพี่โตแบบฉันเร็วเกินเนอะ อาซีมาเซมาตันตะพี่โตเต้นให้ดูได้อันมากุมันกุนตะอิโนมานุอยากเอาเพลงแม่งมาจริงๆเลยนะครับแต่เพลงไม่มีลิขสิทธิ์นะครับนะโคตรเซ็งนะครับนะโอเคนะสำหรับวันนี้ในการเล่นพี่โตนะครับก็จบไปเพียงนี้แหละนะครับนะก็รอดูตัวต่อไปนะครับน่าจะเป็นรีไวล์แล้วแหละนะครับนะใน EP นี้นะฮะโอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะครับโอเคบ๊ายบาย